ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เคยเผลอร้องปะเคยเผลอร้อง
มันไงกระรอก
เคยเผลอร้องไปแบบ
น่ะ
ยังไม่ถึงประโยคแต่ว่า
กระรอกอ่ะ
ใช่ไหน
เห็นไหมนะตรงต้นไม้
ไหนอะ ไหนอะ
ตรงนั้นน่ะเห็นไหมหัว เห็นไหม
ไหนอะอ๋อ กระรอกกระรอก
กระแตปะ
ไม่มันกิน เกือบอีกแล้ว คือตอนที่นั่งรถมาหนูก็ฟังฟังฟังวนแบบ แล้วก็ร้องแล้วก็เพราะมากๆฝากไว้ให้ชาลี ได้เลยค่ะ แล้วก็ถึงจุดที่ เราจะกลับออกไปโลกมนุษย์ ตอนเย็นว่าจะไปเดินเนี่ยค่ะตลาดนัดบ้านตะเลียนแล้วก็คิดว่าแบบเอ้ยจะเลยไป เขื่อนน้ำอูนด้วยดีไหม เสียงอะไรอ่ะ เสียงสั่งหรือเปล่า เสียงเขาเป่าสั่งปะ อ๋อเนี่ยอยู่กี่วันคะ25ก็กลับแล้วค่ะ แล้วก็26อาจจะนอนพัก ใช่ไหมเสียงเป่าหอยสังใช่ไหม
กุ้งมันเจ็บหลัง
ใช่ มาพื้นร้อนมาก
พ่อถ่ายรูปไหมพ่อเดี๋ยวผมถ่ายให้ เดี๋ยว ถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายครับ
ครับที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าในครั้งนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนเมือง
เจ๊หน่อยครับ
ได้ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับท่านจะเข้าไปคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าในเมืองมหัศจรรย์ตำนานนาคาคำชะโนดเมืองพญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์สมประกายโลก
นะ 3 2
ท่านใด
กล้องนี้นะ
มาถึงแล้วยังไม่มีเครื่องไหว้เครื่องสักการะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เข้าไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพานบายศรีพญานาค
3 2
ได้เลยครับเชิญเลือกได้เลยนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเมือง
3 2
ร่วมกับวัดสิริสุโภ
เก้าอี้เขียวเด่นมาก
ได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้นะครับเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยครับและท่านมาบูชาเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ที่จุดนี้ก็เหมือนหนึ่งท่านได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟและนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสิริสุโภคำชะโนดด้วยนะครับและยังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆกิจกรรมผู้ด้อยโอกาสให้ได้บุญกุศลแก่ท่านและครอบครัวเสริมดวงเสริมบารมีของท่านด้วยนะครับ
3 2 1 โอเค
ไหน
พ่อถ่ายได้แบบ
เขาไปครอบครัว
พ่อได้ภาพอย่างเทียบ
ประกาศจากศูนย์อำนวยการคำชะโนดค่ะ
ขอไปถ่ายรูปกับดารา
ใส่ผ้าสิ้นด้วยนะใส่
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีแดงได้พลัดหลงกับผู้ปกครองค่ะ ประกาศอีกครั้งนะคะ
โอ้
ผ้าถุงสีแดงพัดหลงกับผู้ปกครอง
อ้าว
ไปหาแม่
กับผู้ปกครอง
นี้เด็กหญิงอัญญา ใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีแดงอายุประมาณ2 ขวบได้พลัดหลงกับผู้ปกครองใครพบเห็นขอให้พาน้องมาที่อาคารอเนกประสงค์ในเวลาขนาดนี้ค่ะ
ผลกำไรดี บูชาบายศรี
มี ไหน
นี่ไงเห็นแล้ว
ไม่ใช่
กระโปรงสีแดง
กางเกง สีแดง
ไปจุดให้ FC เหรอ
ใช่ไปจุดให้ FC แต่ไม่มีเรียน
มาได้มาแล้วนั่นแผ่นทองผ้ายัน
พี่แน็ก
ซ้ายฝั่งขวามี บูชาไว้เป็นที่ระลึก
พี่แน็กหนูมาเปิดเพลงให้ หลวงปู่ศรีสุโธก็ย่าปทุมมาฟังแล้ว
เขี่ยวซับเอาไว้ไม่ให้หนีไม่ให้ไป
ให้เลือก
เลือกเลยสีแดงสีเขียว สีฟ้า สัญลักษณ์ของพ่อปู่แม่ย่า
คุณจะได้
มีธูปด้วย
1
ธูปมงคล
2
ฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนั้นก็มีนะครับ
3
เขียวก็มี
พี่แน็กชอบเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ออก
เหลือแค่นี้นะครับ
เหลือแค่นี้แหละ
รุ่นนี้เหลือแค่นี้แหละครับ
รุ่น
เดี๋ยวหนูให้
ทำพิธีแล้ว
FC เลือก
นะครับ
อันนี้จะเป็นภาพผมประจำวัน
นี่1 1
รวย
แป๊บนึงนะคะ อันไหนอะ เชิญเชิญ
หนักอื่นนี่แหละ
วางก่อนเนี่ย
ก็23
ทำไงอะ
มันเดินมาแล้วเอามาแล้ว
มันว่าเพื่อนของคันนี่แน่นอนผมแค่
มันใจว่าตัวคน
ตก เพราะว่า
หนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นประเภทเหรียญ
ก็แค่
ของเป็นตีนะ เหรียญลอยกับข้าว
หนูอยากได้อันเนี้ย
แล้วเนี่ยอยากที่ต้องอยู่หลังมีความศรัทธาครูกับงานดีที่สุดมื้อนี้เป็นโอกาสดีมากว่ามาเห็นมามาว่าง
เอา ไม่มีใครงั้นก็เลือกหนึ่งสองสามที่มาค่ะ
เบิ่งเลยครับ
เบิ้งเลยค่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหมายเลขแรกที่พิมพ์มา
สติ๊กเกอร์ก็ดีแล้วลูกเด้อสติ๊กเกอร์ของอาจารย์ไพโรจน์ สติ๊กเกอร์ยันสิทธิ ลมตก สาธุพนมมือหย่อนลงบาททำบุญร่วมกับทางคณะกรรมการคำชะโนด
นี่นะคะ
นะครับ โชคดีมีความสุขความเจริญ
ไปติดตามตอน
ติดตามตอนต่อไป นี่จุดนี้ได้ไหมคะ
จุดนี้เขาไปดูไปเที่ยวได้เดินเข้าไปเลย
ตรงนี้เขาทำอะไรเหรอคะ ด้านในเนี่ย
เช่าบวงสรวง
โอ้
ที่ความสำเร็จ
ไปจุดธูปเทียน อย่าบอกนะต ไหนพี่แน็กมาไหนพี่แน็กมา พี่แน็กไม่มา ไม่มี รอไหมคะ เนี่ยอันนี้หนูเลือกพี่ๆเลือกเลยนะ หนูว่าเกิดวันเสาร์ ปางนาคปก พี่หนิงช่วยหน่อย
กัดจับแบบนี้ลูก เอาพ่อแล้วพ่อแล้วไปเดี๋ยว
วัยรุ่น
อุ้ย พี่ได้หนูมาเปิดเพลงให้ที่นี่ฟังแล้ว
วัยรุ่นทำอะไรอยู่
วัยรุ่นกำลังรอให้โชค พี่แน็ก
สาธุ ซื้อลอตเตอรี่มาเผื่อด้วย
เห็นไหม ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปแบ่ง
โคตรง่วงเลย
พี่แน็กเห็นไหม
ยังไม่ได้นอนกันเลยเนี่ย ทีม adventure ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
อะ
ทำเพลงนี่ครับผม
ทำเพลงตื้อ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 
เอ้ยเธอชอบท้องฟ้าภูเขา
เนี่ยเขาบอกว่าให้ชวนพี่แน็กมานี่ด้วยคำชะโนด
ดังดังดัง
มา เขาเรียกอะไรนะแก้บนบวงสรวงได้นะคะ เพลงดัง
แกบนบวงสรวง
ให้พี่แน็กมาเต้น
เออขอพรเผื่อด้วย ซื้อลอตเตอรี่เผื่อด้วยไม่เอาพรเอาลอตเตอรี่ก่อนซื้อลอตเตอรี่ด้วยแล้วมาแบ่งกันครึ่งหนึ่ง
โอเค โอเค เนี่ย
ไหนไหนไหน
เนี่ยอย่างนี้ก่อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 บอก FC หลายคนบอกว่าอยากเห็นอยากเห็นหนุ่มๆอยากเห็นหนุ่มๆอยากเห็นหนุ่มๆ
หนุ่มๆไหนอ่ะ
FC บอกว่าอยากเห็นหนุ่มๆที่ไปขุงขิง FC บอกครับอยากเห็นหนุ่มๆ FC บอกอยากเห็นหนุ่มๆ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
โอ้
นี่ บอกอยากเห็นหนุ่ม
คอมเมนต์บอกเนี่ยอยากเห็นไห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 นหนุ่มๆขุงขิงเป็นหนุ่มขุงขิงอยู่ไหน ซื้อรถ <laughs> สวัสดีครับ
ๆพี่หนิงหนุ่มสุดเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่มาเผื่อด้วยนะครับ ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ พี่แน็กรุ่นอีกตัวก่อน
ลุ้นก่อนลุ้นก่อน
เห็นไหมอ่ะ
ไม่เห็น
อีกตัวหนึ่ง เพลงดังมันยังไงนะพี่จีน่า นี่ไง รอก่อนมาแล้วอีกตัวหนึ่ง
ไม่ถูกหรอก ขุงขิง
อะไรคะ
ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่5 ใบมาให้หน่อย
5 ใบ
เออเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้มาแล้วเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ซื้อ5 ใบมาให้หน่อย
ไปดูเลยไหม
แมวแมวแมวซื้อมาให้ด้วย
5 ใบห้ามซ้ำกันเหรอคะ
ไม่สิเอาซ้ำกันเอาชุด5 ใบ
อ๋อ ได้
ฝากซื้อมาด้วย
ได้แล้ว
เที่ยวให้สนุก
ขอบคุณค่ะ
รีบซ้อม ร้องเพลงด้วยกลับมาเจอกันเร็ว
โอเค
เดินทางปลอดภัยครับ
พี่ซ้อมเพลงหนูด้วยนะคะ พี่ซ้อมเพลงหนูด้วยนะ ไปแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ